สวัสดีครับ Sakana San นะครับ วันนี้ก็จะมา unbox เจ้ากรอง OASE Biomaster หกร้อย ตัวนี้ให้ดูกันนะครับ OASE ก็เป็นแบรนด์สัญชาติเยอรมันเหมือนกันนะครับ ก็จะดังในเรื่องบ่อปลานะครับ ก็อันนี้ก็เป็นกรองนอกของผลิตภัณฑ์ของ OASE นะครับ ก็เดี๋ยวจะ unbox ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เปิดกล่องมาก็แพ็กเกจก็ล็อกมาอย่างดีนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ากรองจะเสียหายนะฮะ ในการจากการขนส่งอันนี้นะครับ ตัว Biomaster หกร้อย นะฮะ นี่เป็นไงบ้าง เดี๋ยวเราจะยกออกมาให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ ก็หน้าตาจะแตกต่างจากกรองยี่ห้ออื่นหน่อยนะครับ ก็ จะแตกต่างพอสมควรเลยแหละ ไม่ใช่แค่นิดเดียวนะฮะ แต่ก็ดีนะมีหูหิ้วให้ อันนี้ก็จะเป็นตัว stop valve นะครับ เวลาเราจะล้างกรองเราก็ปิดไปนะฮะ อันนี้ก็จะข้างนี้ก็จะเป็น pre filter นะครับ อันนี้ก็ stop valve ดึงขึ้นมาได้เลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะดึงขึ้นมาให้ดูนะฮะ แล้วก็เราก็ยกกรองไปล้างได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเชื่อมกับสายสายยางอยู่นะฮะ ตัวหัวอันนี้นะครับ ตัว อันนี้ก็ pre filter นะครับ คือข้อดีของกรอง OASE เนี่ย คือไอตัว pre filter นี่แหละนะครับ ตัว pre filter เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เลี้ยงปลาเยอะๆนะครับ พวกปลาแพะปลาซักเกอร์ พวกปลาปอมปะดัว ปลาเทวดา หรือว่าพวกปลาทองอะไรนี้นะครับ เพราะว่า เราก็ เขาถอด pre filter ที่หัวมาได้เงี้ย เราไม่จำเป็นจะต้องไปถอด ทั้งกรองมาล้างนะ ถ้าบางยี่ห้อ pre filter เราก็ต้องถอดทั้งหัวออกมานะครับ แต่ OASE ขันวาล์ว ปลดล็อกมาเสร็จปุ๊บดึงออกมา แล้วไปล้างแล้วก็มาเสียบ คือเราล้าง pre filter ได้ทุกอาทิตย์ ก็จะลดการที่เราจะต้องล้างกรองใหญ่ ไปได้เยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปั๊มน้ำลงนะครับ ก็กดตรงที่หัว pre filter ได้เลยนะครับ เวลาเราจะเอาน้ำเข้ากรองนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นช่องใส่ฮีเตอร์นะครับ ก็จะเปิดออกมาได้นะครับ เวลาใส่ไปมันก็จะมีตัวบังคับของมันอยู่แล้ว ก็ วางลงไปแล้วก็หมุนนะครับ ก็จะเข้าไปเลยนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวจะเอาให้ดูเนี่ยมันจะมีเป็นโค้งลงโค้งขึ้นนะครับเวลาเราหมุนเข้าหมุนออกก็จะสะดวกเพราะว่าเขาก็บังคับเราไว้แล้วว่าต้องหมุนมาได้ด้านนี้เท่านั้น นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเปิดข้างในให้ดูกันนะครับ อันนี้ก็เปิดด้านหน้าก่อนเนาะถ้าเปิดด้านข้างเนี่ยต้องเอาคันโยกขึ้นด้วยนะไม่งั้นมันจะติดแล้วมันจะเปิดไม่ได้นะครับ ต้องเอาคันโยกขึ้นแล้วก็ดึงออกมาเลยอย่างนี้นะฮะ ชั้นแรกก็จะเป็นใยละเอียดนะครับ เนี่ยมันก็จะมีตะแกรงกันไม่ให้ใยละเอียดไปโดนใบพัดมอเตอร์นะครับ อันนี้ก็ที่เขาแถมมาในชุดเนาะ สองชั้นแรกไอ้สามชั้นแรกก็จะเป็นฟองน้ำหยาบนะครับ อันเมื่อกี้เป็นฟองน้ำละเอียดเนาะ อันนี้ก็ฟองน้ำหยาบสามชั้นนะครับ แล้วก็สองชั้นล่างนะครับมันจะมีห้าชั้นไง โอ เอ เซ สองชั้นล่างก็จะเป็น moving bed นะครับก็เอาไว้กรองตะกอนหยาบนะครับ อันนี้เราก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเราก็ใช้ที่เขาให้มานะครับ ก็จะเป็นสองชั้นล่างนะฮะ เอาไว้กรองหยาบ เหมือนกับพวก ยี่ห้ออื่นเขาชั้นล่างๆเขาก็จะเป็นกรองหยาบเหมือนกันนะฮะ เนี่ยเป็น moving bed นะครับ ก็ข้อดีของ moving bed คือมัน ไม่มีผลกับค่าน้ำใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ก็ส่วนเวลาที่ผมใช้ก็จะใช้สองชั้นล่างที่เขาแถมมาให้ แล้วก็ใยหยาบวางตรงกลางเนาะ แล้วไอ้สองชั้นบนเนี่ย เราจะเอาไอ้ใยหยาบออกเปลี่ยนเป็นวัสดุกรองยี่ห้ออื่นนะครับ ก็ถาดเนี่ยใส่ได้ลิตรหนึ่งนะฮะ ก็ซื้อยี่ห้ออะไรก็ได้นะฮะลิตรหนึ่งเอ่อสองลิตรเพราะว่าใส่สองชั้นนะครับ ก็ใส่แค่นี้แหละ แล้วเราก็วางวางให้มันพอดีมันมันจะมีช่องบังคับอยู่แล้วก็วางลงไปนะครับ ใช้ไม่ยากนะครับ แล้วก็ เวลาเราใส่แล้วก็ดูให้ดีนะว่าตัว free filter มันจะต้องลงไปข้างล่างเนาะ แล้ว คันโยกต้องโยกขึ้นมาหิ้วได้ก่อนเนาะถึงจะล็อกข้างได้นะครับแม้มันจะติดนะฮะ เนี่ยแล้วก็ล็อกครบทุกด้าน มันก็จะมีเขี้ยวอยู่เนาะก็เอาเขี้ยวเข้าไปก่อนแล้วก็ดันเข้าไปแค่นี้เองนะครับใช้ไม่ยากนะครับพลาสติกก็ดีนะฮะยี่ห้อนี้ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เขาให้มากันก่อนนะครับ ที่ชอบที่สุดของแบรนด์เนี้ยก็คือไอเนี่ยแหละสายยางนะครับเพราะว่าเป็นสายยางสีดำมาเลยเวลามันสกปรกเวลามันเลอะเทอะก็ ไม่ค่อยไอ้นี่นะครับแต่ไม่ชอบที่สุดเลยก็คือ info outflow เขา มันดูแล้วแบบ ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เนาะ มันดูแบบโบราณโบราณไงก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็เป็นท่อ spray bar กับท่อ info นะครับก็จะให้มาเป็นท่อใส อันนี้ก็จะเป็นตัวหัวปิดไอ้ตรงช่องฮีเตอร์นะครับ ถ้าเราใช้ฮีเตอร์เราก็จะใช้ตัวเนี้ยปิดแทนไอ้ตัวหัวเมื่อกี้นะฮะ ไอ้ตัวหัวเมื่อกี้มันเป็นวาล์วปิดเฉยๆไง ตัวนี้มันฮีเตอร์ อันนี้ก็แค่นี้แหละของที่เขาให้มานะครับ ก็ถ้าเราอยากเปลี่ยน info outflow เราก็เปลี่ยนได้นะครับ มีปัญหาไม่ใช้ของเขาเราไปใช้แก้วไปใช้สแตนเลสก็แล้วแต่เราเลยนะครับ Oase มันได้เปรียบตรงไหน ถ้าเราเลี้ยงปลาอย่างที่บอกนะ เลี้ยงปลาพวกปลาทอง ปลาแพะ ปลาปอมปลาดัว ปลาชักเกอร์อะไรเงี้ย เราก็ถอด pre-filter ตัวเนี้ย มาล้างได้ทุกอาทิตย์นะครับ มันก็จะง่าย เราก็ลดภาระในการที่เราจะล้างกองใหญ่ ล้างทั้งวัสดุกรองอะไรเงี้ย เราก็จะลด ลดว่าอาจจะไม่ต้องล้างทุกเดือนก็ได้ เราจะล้าง สองสาม เดือนทีอะไรเงี้ย เพราะเราเอา pre-filter มาล้างนะครับ มันก็จะไม่ตันเร็วนะฮะกรอง แล้วก็ คือมันดีไง มันถอดมาได้ ถ้ายี่ห้ออื่นเราต้องยกทั้งหัวไง เราต้องยกมาทั้งหัว มันก็ลำบากอะเนาะ อันนี้มันก็มีที่หงที่หิ้วอะไรมาเนาะ มันก็สะดวกนะครับ เนี่ยหิ้วขึ้น หิ้วลง แต่เวลาใส่ก็ระวังนิดนึง ใส่ให้มันลงล็อกก่อนนะ แล้วก็ค่อยๆขยับให้มันลงล็อกก่อน แล้วก็ค่อยๆล็อกนะครับ เนี่ย แล้วก็ล็อก ล็อกเสร็จแล้วเนี่ย หิ้ว หิ้วไปล้าง ยก ยกไปตรงที่ห้องน้ำหรือว่าข้างนอกบ้านตรงที่เราจะล้างกองเนี่ยสบายเลย เพราะว่าไอตัวหูหิ้วเขาเนี่ย แข็งแรงมาก พลาสติกดีมากนะครับ ก็เป็นข้อดีหน่อย คือแบรนด์มัน แบรนด์มันราคาแพงกว่า พวกพลาสติกอะไรพวกนี้มันก็จะดีกว่านะครับ ก็แล้วแต่ ที่จะเลือกนะครับ เพราะว่า ไม่ใช่ว่าของถูกมันไม่ดี แต่ของแพงมันก็ต้องดีกว่า เพราะว่าอุปกรณ์อะไรเงี้ยเขาก็ต้องทำให้มันดีกว่า ไม่งั้นก็ ที่มันแพงก็ต้นทุนมันเยอะกว่าเขานะฮะ อันนี้ต้องเข้าใจกันด้วย ถ้าเราไปไหวเราก็ไป ถ้าเราไปไม่ไหว เราก็เอาอันที่มันถูกกว่า ก็แล้วแต่ศรัทธากับกำลังกระเป๋านะครับ ก็ไม่ว่ากัน อันนี้แต่ว่าเอามาให้ดูกันว่า เออ เนี่ย โอเคนะ ใช้ได้เลยเนี่ย ไอ้กองตัวเนี้ย กองตัวนี้ก็เหมาะสำหรับตู้ไม่เกิน สี่สิบแปด นิ้วนะครับ กำลังดีนะฮะ สี่สิบแปด นิ้วกำลังดี ถ้าตู้ หกสิบ อาจจะต้องใช้สักตัว สองตัวอะไรเงี้ย ตัวเดียวไม่พอ ต้องสองตัวนะครับ ถ้าตู้ หกสิบ นิ้วนะฮะ อันนี้ก็ที่ใช้ตู้ เจ็ดสิบสอง นี่ยัดไป สามสี่ ตัวเลย นะ เพราะว่ารุ่น รุ่นตัวใหญ่สุดเนี่ย เขาไม่ได้เอาเข้ามาขายนะครับ เขาก็จะมีแค่ถึงตัว หกร้อย ตัวเนี้ย ตัวสุดท้ายและตัวที่ใหญ่ที่ก็ถือว่าเป็นกรองที่น่าใช้ตัวนะครับ เพราะว่าใส่ฮีเตอร์ในตัวในกรองก็ได้นะครับ pre filter ก็เอามาล้างง่ายนะครับ แล้วก็เวลายกไปล้างเงี้ยมันมีหูหิ้วเนาะมันก็ยกไปได้สบายกว่า เพราะว่าปกติถ้าเป็นกรองยี่ห้ออื่น ถ้ามันไม่มีล้อที่ ที่ตูดนะ เราก็ต้องยกช้อนตูดไปใช่เนาะ แต่ถ้าเจ้าเนี่ยก็ง่ายนะครับ เป็นไงบ้างครับกับเจ้ากรองชนิดนี้นะฮะก็ถ้าสนใจก็ลองไปดูที่ร้านค้าใหญ่ๆเขาก็มีลงอยู่นะครับ ก็ไปลงดูกันได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เดี๋ยวมาติดตามตอนหน้ากันใหม่นะครับ ไว้มีของอะไรเด็ดๆดีๆก็จะเอามาแนะนำกันเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดให้กำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณครับ